ค่าสบายดีเมื่นี้สภาพดีพาน้องไปส้มบ้านปุ๊บสว่างเครื่อง้ฟโพทองแหวกข้ามหุนเนาะระยะทางเตี้ยช่างเลยแต่เพื่อนด้านบ้านนองของพี่น้องเพื่อนที่ไดติดตามไป้คำการเนาะก็ไปกับภาคคนไลค์คนแชร์คนติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้องของห้าวให้ทิ้ต่อไปเนาะขอขอบใจป้ายกันเลยข้าสิขีกรถไทยไปได้เพราะว่าห้าสิไปเที่ยวเข้าเลย thang để nó bật nhạc cạt ờ, không cua Ủa hôi hê vườn vào Bật nhạc cạt nhằm sáu sáu Có ờ, bà hào mà Kiểu hào lời เอ้าเอ้าเอา้เอาอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยลานจาวไปองเฮียนทางก็ลึกคุกคักน้ำท่วมได้แถวในทางทอนนี้น้ำท่วมทางขุม เป็นเขตนอกเมืองนอเนาะเขตสนบทใน,น่นอยนึงจากตัวเมืองแท่บท้องมา,ากาสิบสองลักพอดบ้านโวกสว่างเป็นบ้านปอดขลีและก็เป็นบ้านความปกปั่นความสงบรอบด้านบ้านเพื่นกำลังพ่วมแข่งขันกันพัฒน,นามีอยู่ประมาณ60ปลายหลังคาเฮือนนี่แหละ ส้างเป็นโลกโบกเป็นคุมหลายพี่น้องเอ้ยนี่คือบรรยากาศสดๆคุ้มลายขอโทษขออภัยที่ความบ่คมสัตว์ของภาพเนาะพ่าว่าลืมถือขากล้องมา และกับท่ายองอีกทั้งขับรถทั้งท่ายเคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพ้อมกันควมสู้ควมทุกข์ผูกพันสวยสู้กันเหมือนอายและน้องบัดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองบอกเคยลืมยา អ្ស� filtrate dry hoc ៛ថ្ញ្ត� flats ឆំ។កិសាយៃពងស្នឹ��� แล้วเฮ้ากับมาถึงบ้านพูกสว่างไปใหง่ๆเลยเมืองไซบุทองแฟข่ขมวนบ้านวัฒนธรรมไปเลยเข้าในบ้านบัามีน้องสาแอนร่างเป็นไงกันติดตามชมไปรับกันเด้อ ตักผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายลึกดไลค์กดแชร์ให้กันเลยเอข้าวซีฟ่าเข้าไปเบิ่งเฮือนไม้เฮือนโบกผ่านเนาะได้สมัยจะเก้าจะยั่งลงเรือกลายหลังยู่ยังได้จ้ะามังไปนักการโอ้ส่วนมันต้นเป็นงามแล้แล้วข้าวกะมาหอนในบ้านเนาะเพื่อนหลังทำอิซ ของบ้านก็ไปกับจะมีองเฮียนมีองเฮียนประฐมปหนึหอดปห้า นี่คือหงเฮียนเนาะหงเฮียนปะทบนี่แต่หอมโมงหอมไหมความเด็ดกว่าให้เผาเลย มาหอใน,นบ้านแล้วนี่คือกลา,า,างบ้านโคกสว่างเฮือนไหมทรงเหล่าว,าวหมดเหลา่ลากกะเก้า,า <c oughs> บรรยากาศเงียบสง,งัดงเพราะว่าคนไปเกี่ยวเข้าเฮือ <c oughs> น ไมหมเฮือนเล่าเล่าเฮือนแบบเดิมเดิมเลืชอโลายผาแป็นมุ่งกระเบื้องมาหุงชุมาลักมาลักมาหุงชุกเฮือนพีน่น้องนี่ใหญ่เทาคนมาแมนเธอนี่มาหุงมาหุงนายเทามาหุง ได้คงแม่ของแม่ไม่เท่าเพิ่นปูไว้อยู่ข้างเฮือนพ่นนี้เลี้งงูใช้เดินเืิเน ยังทะเลอแเราก็ดูการปล้อยงอทงกเ็เลยได้เลงใช้เดินหื่นก่อนมันยากาศความสงบสุขเงอเนอยู่เป็นระเบียบเหียมห้อยเป็นแถวเป็นแถวแต่ละซอยแต่ละซอยนี่คือบ้านโคกสะลาง ก้นกับวัสดยุยเฮินไปหายไปหน้าก็ยาำเกี่ยวเข้าเป็นเืินไม้ผาเป็นชนหลายไนงะ เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความอุดมสมบูรณ์แต่ละหลังคานีเงินผ่าแกนมีหงสีเขาาชุ่มชนนแล้วเขา้าอันนี้ก็แล้วเข้าสามหลังเลยเฮงเดียว แต่ละเฮิรนก็นมีแต่งูมีแต่ชัดเลี้ยงเผื่อปลูกผักบัวใส่ห้างใหม่งามงามเห็ดห้างเป็นเห็ดห้างทุกลัางข้าเฮิรนเผิ่นสิม,มีงูเออละสิบโตสิบปลายหกเจ็ดโตอาชีพส่วนหลายเพื่อนกะเห็ดไฮเห็ดหน้า เห็ดหน้าปีปลูกมันต้นแล้วก็ยางพาราแล้วก็อาซิหลักคือการเลี้ยงง่วนเลี้ยงควายเลนปลูกยาสูบปลูกยาสูบแท้แขมทางเงียบสงัดเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงัด เฮินห้างหลังคาเฮินห้างาหลังคาเฮินมีอยู่ประมาณหกสิบห้าหลังคาไปเกี่ยวขา้าวคนเกี่ยวข้าวได้ควายเถือกไงเท่ได้ควา,ายเถือกไงเท่หว่า,ยยายยคือห้องการบ้านเพิ่นอืออือ คนจุงมควายเอาไปกินยานยู่นาเออคนเฮินแต่คนจุงมควายไปกินยาเนาะไปรักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้าชาววาังที่คิดต่อ,ตอไปกนะ็ขอบใจ